หาเห็ดปวกรอบแลงอีกแล้วป้าลุง มื้อนี้มาคนเดียวป้าลุงเอ้ย บ่อนใหม่ เก็บไปแล้ว คิดว่ามันมีดอกบานมัน เด้ ดอกบานมัน แต่ว่าตอนเก็บดอกบานเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เห็ดปวกจิกนะกะ บางดอกกะเฒ่าแล้ว ก็เลย โอ้ย มันบ่งาม เก็บเอาซะก่อน ตัวนี้ถิ่มแล้วเป็นเชื้อมัน ถิ่ม ตัวนี้เก็บบ่ได้ก็ถิ่ม เห็นสองดอก สามดอก โอ้ย ดอกดำๆ นี่ ดอกดำๆ ส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาบ่ได้เห็นมันได้ป้าลุงเลย จนเห็นดอกบานพู้นแหละ ก็เลยจั่งว่า เออ เห็ดปวกออกตินี่วะ แต่เห็นบ่อนเขาเก็บก็หลายอยู่ แต่ว่าบ่แม่นบ่อนนี้ บ่อนนี้มันออกใหม่ คนยังบ่ทันได้เก็บ ดอกจูมมัน สามจูม จูมที่สี่ ผู้หาก็ออกบ่เนาะ หรือจั่งใด คือมีดอกบานนำแน่แล้ว จูมที่สี่ โอ้ยโด โอ้ย ขวดยังได้โด ยังจูมไม่น้อยอยู่ นี่พี่น้อง กำลังพ่นก็มี โอ้ย มาเด้อ เก็บเห็ดปวกนำกัน ขอให้ได้พอแกงก็ยังไคเนาะ นี่ป้าลุง ออกหลายๆ นี่เด้อ ขอให้ได้เก็บ กระตาก่อน พี่ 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 ออกอยู่ ออกอยู่ทางนี้ พี่ พี่ ว่าสิบ่มานได้นี่ โอ้ย มานคือเก่าป้าลุงเอ้ย ว่าโอ้ย มาหารอบแลง รอบค่ำ เขาน้องหลีดถอนหญ้าในไฮ่นา มาผู้เดียวซะว่า มาก็บ่ไปไกลดอก ย้าน โอ้ย เฮาเหยียบมัน โอ้ย เนาะ ดอกดำๆ ซะ ไผสิฮู้ว่ามันออกอยู่นี่ นี่ เด้ นี่ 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 เฮาเหยียบมันป้าลุงเอ้ย ดอกน้อยๆ ดำๆ โดขวดยังเด้โดเอ้ย คือบอกกูแน่โด มึงเห็นก็ได้ นี่ เออ ไปแนวนี้บ่ นี่ นี่ อ้าว บักโดขวดจิรอได้ อ้า โด เอ็งสิกินบ่โด มึงสิกินดิบนะ บ่กินติบักโด อ้าว ขวดถิ่มเลย ขวดซื่อๆ บ่ ดอกน้อยๆ ถิ่มซะ ບ່ອນเฮาได้กะดงขวดกิโลละ ดอกบานมัน ออกไปดอกห่างๆ อะนะ สองดอกปะลุงเอ้ย เฮาย่างผ่านอยู่สามรอบดอกนี่นะ <laughs> รอบที่สามจึงได้เห็น โอ้ย บริเวณแถวนี้เขาเอาก่อนแล้ว นี่ก็ยังได้อยู่ ดอกดำๆ จูมมัน นี่ดอกหนึ่ง เขาก็สิได้หว่างแกงหนึ่งนี่แหละไป คิดว่าบ่อน เด้ ป้าลุง ได้หน่อยหนึ่ง ดอกจูมมัน ดอกจูมดอกบาน ไปทางใดก็เจอแต่คู่แต่คน ไปก็จักสิกินหยังเนาะ แต่ละมื้อก็หาเห็ด ไปก็มาพ้ออีกแล้วสองดอก ลำเก่าเจ้าของเอามื้อเช้านี้ เจ้าเขาข่อยออก ข่อยออกเจ้าเขา <laughs> ตาได้ ไผตาดีก็เห็น ตาบ่ดีก็บ่เห็น เช้านี้ออกพอได้เก็บ บาดนี้เป็นเดิ่นเลย ไผๆ ย่างผ่านก็เขี่ย เพราะว่ามันเป็นแคมหนทางเลยนี่ ไผย่างมาก็เขี่ย กายไปก็เขี่ย ออกไกลเติบในบ่อนนี้ก็ได้ ลามๆ ไปฮอดพู้น แคมๆ ห้วยพู้น บ่อนนี้ก็แม่นเขาเจ้าเอา บ่แม่นเฮาก็เอาเด้นี่ เฮาเองบ่เห็นบ่อน เขี่ย อันนี้เป็นห้วยหินลาดเนาะ หินลาด นี่เป็นผายที่เคยมาสอนลูกฮวก ผู้กบน้อยหลายหลายเลย โดดน้ำตุ้มติ้มตุ้มติ้ม เห็ดก็น่าสิได้แต่มื้อนี้แหละ มื้ออื่นก็พังเบิ่งว่าสิขึ้นโคกหาเบิ่งเห็ดไข่ แล้วก็ให้บ่าวดาวเพิ่นไปหาเบิ่งเห็ดไข่ เห็ดไข่ก็ออก เฮาก็ได้ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ก็ได้ จักไปทางใดล่ะ มันเก็บถิ่มแล้วบ่ ดอกน้อยมัน ดอกบ่ใหญ่แล้ว มากับบักโด เลาะไปเลาะมาก็สิได้ไปลกหญ้านำกับเด็กน้อย คันเขาบ่ขึ้นเมือก่อน ว่าแล้วมันก็ค่ำแล้ว ที่เห็นอยู่นี่ก็เขานาน้องนัชชา ก็งามอยู่ ปีนี้ก็งาม ธรรมดาอยู่ ป้า เบี้ยผักขะแยงปะลุงเอ้ย โอ้ มีแต่เบี้ยใหญ่ๆ จักสิได้จักกระสอบ รอเบิ่งตอนปั่นพู้นละ อันนี้ข้าวเจ้าเฮา จักสิเป็นจั่งใด ตัวตายก็ตาย ตัวติดก็ติด รอเบิ่ง ข้าวน้องดีดกับเด็กน้อยดำ แมบอยู่เลย แถวขี้ดิน ตายนำก็บ่เว้า มันเค็มแฮงบ่ บ่ดาวใส่ปุ๋ยหลายโพด มันเค็ม นี่นาลูกเขยพ่อใหญ่อ้อย หลายเติบอยู่ ถ้าแม่นเฮ็ดก็พออยู่ กุมอยู่กุมกิน ไปเบิ่งไฮ่นาไฮ่ใหญ่เฮา มันค่ำละ ทีมงานหลกหญ้าก็สิขึ้นมาแล้ว บ่ได้ลงไปละบัดนี้ ไปเลาะขึ้นเมือ เทื่ออาบนุ่งอาบน้ำให้บักหำน้อย เหม็นหยังเน่าเนาะ หอยบ่ พ่อใหญ่อ้อย พ่อน้องดีมางมเอาไป หอยเชอรี่ ตอนแรกก็ว่ามันบ่กัดเข้า พอเอาไปนานๆ ป๊าดโถ เข้าขาดเป็นเวิงเป็นเวิง ก็ได้เห็นกับตา แฮงก็แม่นบาดนี้ หอยเชอรี่กัดเข้า สั่งอันพ่อใหญ่อ้อยเก็บหอยไปขายว่า เอาไป ท่านว่าน้อยเด้ โอ้โห หมาก็บ่มีเวียก หลายหยอกกันสนั่น ฮะ พี้ แม่อยู่พี้ โอ้ย งัวสิเตะ นั่นๆๆๆ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ย หำ อย่าแล่นนำงัว มันสิเตะ มันสิชน มันคิดว่าหมาน่ะ ปะเมือปะ
เมือมา
โอ้ มันถือไม้ค้อน โอ้ ปอกปอกอีกได้ ถือไม้ค้อนมาเคาะปอกปอก นั่นๆ พูน โอ้ ตอก ตอกลักงัวบ่เฮ้ย ไล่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 เข้าไป คอกคอก ไปแม่ ไปแม่ พี่หำอะไรทั้งพี่หำ มาเด้อ มาเด้อ งัวโคมเด้อ หาแม่เร็ว ลักลักลัก คอกคอก หาเห็ดก็ได้หน่อยหนึ่งลูกเอ้ย เด้อนี่แม่ จับเบิ่งดูดอกเห็ดนี่ นี่เห็ดปวกมึงหันนี่ อันนี้ถือเบิ่งดูอะ ถือให้แม่เบิ่งแหน่ เห็ดปวกไง จับเบิ่งดู เออ อันนี้ป้าลุง เอาเก็บเอา เก็บเอา อ่ะ ยกยกยก มานี่ ยกยก ใส่กระตาเลย ได้เสียมไปแล้ว โอ้ย แว่นเอ้ย ไปจอนค่าส่งขึ้นให้นี่ หึ เนยบ่ บักหลาอาบน้ำแล้ว เออ ปอมแปม ปอมแปม บักหลาดื้อบ่ น้ำดื้ออยู่ บ่ดื้อบ่ เก่งอยู่ เก่งอยู่ ไป ใช้งัวจะได้ งัวตัวใดมันบ่เข้านะ นะ มันสิชนฮะ อย่าไป คอก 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 มาให้แม่มา เออ จักหน่อยมันสับตีน ขอบใจเด้อ ลุก ลุก บ่ต้อง บ่ต้อง ถิ่มเข้าป่าแล้ว ป้าเมือปะ เมือเกือปลาปะ เออ แต่แม่อุ้มเด้อ เมือแล้วป้าลุง ต้นยางนา ติดอยู่จ้ะ ติดอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิติดต้นใหญ่บ่ ต้นยางนา ไปเมือปะ ไปพาน้องเมือปะน้อย พ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม